สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 จัดพิธีมอบบ้านให้นักเรียน เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2558 นายกฤษ คงเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัด โดยได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้เป็นประธานในพิธีมอบบ้านให้เด็กหญิงออนปรียา การวิทักษ์ นักเรียนโรงเรียนบ้านเขาชะโงก ตำบลบ้านกล้วย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีผู้มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ดร.ธวัช กงเติม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 ได้กล่าวรายงานว่าบ้านดังกล่าวเป็นบ้านที่สำนักงานได้ร่วมกันสร้างขึ้นโดยการร่วมใจของข้าราชการและลูกจ้างในสังกัด ตลอดทั้งผู้มีจิตเมตตาได้ร่วมกันบริจาคเงินและสิ่งของ โดยมีคณะของลูกจ้างในโรงเรียนได้ช่วยกันก่อสร้างจนสำเร็จด้วยดี ทั้งนี้เป็นการดำเนินการตามโครงการสร้างบ้าน 89 หลัง คืนความสุขสู่ลูกสพฐ.เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระชนมายุ 88 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคม 2558 ซึ่งได้มีการคัดเลือกให้นักเรียน คือเด็กหญิงออนปรียา การวิทักษ์ ซึ่งเป็นนักเรียนที่ขาดแคลนที่อยู่อาศัยและมีความประพฤติดี ให้เป็นผู้รับมอบบ้านในครั้งนี้ ในการก่อสร้างบ้านหลังนี้มีเงินจากการบริจาคประมาณ 170,000 บาทเศษ ได้เริ่มก่อสร้างช่วงวันแม่และแล้วเสร็จก่อนวันพ่อ โดยในวันนี้จะมีการมอบบ้านให้นักเรียน และยังมีผู้บริจาคสิ่งของให้แก่นักเรียนในวันนี้อีกด้วย ภายหลังพิธีมอบบ้านดังกล่าว รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบเงินเพื่อให้นักเรียนได้ซื้อจักรยานเพื่อเป็นพาหนะในการเดินทางไปโรงเรียนด้วย อันหนึ่งในวิธีดังกล่าวได้มีดร.ณรงค์ศักดิ์หอมมาลัย นายอำเภอชนแดน กำนันตำบลบ้านกล้วย นายกอบต.บ้านกล้วย และคณะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการกลุ่ม คณะผู้บริหารโรงเรียน ครู และนักเรียน ตลอดทั้งข้าราชการ ลูกจ้าง พ่อค้าประชาชน มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
ของคนพ้นรำเค็ญทรงบำเพ็ญบุญญาบารมี โครงการสร้างบ้าน 89 หลัง คืนพลังลูกสพทให้สุขี พระมหากรุณาธิคุณพูนทวี ปวงข้านี้มีสุขพ้นทุกภัย ข้าพระเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ปณิธานสร้างศรัทธาอัธยาศัย เป็นคนดีของสังคมนิยมไทย เปี่ยมล้นด้วยน้ำใจไม่ขาดแคลน เป็น ประพฤติดีมีจิตสาธารณะ อุตสาหะกตัญญูรู้คุณแสน ทำหน้าที่รับผิดชอบเพื่อตอบแทน พระคุณแผ่นดินพ่อพระบูบาล ข้าพระบาทจงรักและภักดี น้อมมนัสอัญชลีอธิษฐาน อัญเชิญคุณพระไตรรัตน์ชัชวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสถานในธาตรี ดลโรคาปะราชและคลาดแคล้ว พระพลาผ่องแผ้วรวีศรี ทรงเป็นสุขทุกทิพาและราตรี พระบารมีป้องชาติไทยไปนิรันดร์ ขอบคุณค่ะ